พอเป็น10หมายถึงอะไรรู้ไหมเฮียรู้ไหม10 20 15 10 15 20 30เนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมจำนวน หัวข้างในนะฮะเนี่ยเขียน20นี่หมายถึงว่า กล่องตัวเนี้ยหนึ่งกล่องเนี้ยมันมี20ตัว โสมในเนี้ยมันมี20ตัวแต่ที่มันแพงอ่ะมันต้องเป็นเลข10แล้วตรงด้านหน้าเขียน600กรัม ส่วนด้านข้างต้อง1970ตอนช่วงแรงๆอ่ะผมซื้อกระป๋องละ300,000เลยแต่ตอนนี้ราคาตกประมาณ 30% อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณสัก 200,000 บวกลบนิดหน่อยถ้าเป็น10นะ แต่ต้อง19แต่พอหลังจากเนี้ยนี่ อะไรอ่ะ1989หลังจากนั้นอีก20ปีเนี่ยราคาตกหมดเลย และถ้ามันเป็น20เนี่ยคือไม่แพงผมซื้อหลายๆหมื่นเฮียขายไหม หลายๆหมื่น
อะไรหมื่นคือเท่าไหร่
อ่ะผมซื้อเฮีย60,000
เดี๋ยวขอพี่กบ มันหลง
ขอสักแสนได้ไหมคะ
วันนั้นผมซื้อ 80,000 อ่ะมันเป็น15หัว1986มั้ง
20ไม่ใช่20หัวเหมือนกันผมเห็น
10ล่าสุด15หัวป่ะ
ที่ขายอ่ะที่ขาย
15
2,000แล้วก็เขาขอ
15หัวป่ะจำไม่ได้ซื้อไปไม่ได้ขาย15หัวไหม
20
20ครับผมดูในคลิป20
จำไม่ได้เหมือนกันแต่198อะไรอ่ะ86ป่ะ
เฮียให้เขา80,000แล้วเขาขอ
ขอมืออีก 5,000 อันนั้น15หัวป่ะ
20ครับ
ชัวร์นะผมจำไม่ได้นะผมจำไม่ได้เพราะว่า
20 ชัวร์เลย ชัวร์เลย
ผมซื้อทุกวันจนผมจำไม่ได้ <laughs> ผมจำได้
พอดีผมเปิดผมพ่อผมตั้งนานผมเปิดเจอ
โอเคอ่ะไม่เป็นไรแต่อันนี้มันคนละปี
ครับ
ขอได้ไหมอะคะมาตั้งไกล
อ่ะ มาจากไหน
มาจากโน่นแถวมีนบุรีทางรามคำแหงมีนบุรีแถวโน่นน่ะ
สะพานสูง นี่ออกตั้งแต่เช้าเลย
ถ้าใช่รถติด
เนี่ยเฮียขี้เกียจมาเฮียก็บอกจะมาขายที่นี่ที่เดียว
อ่ะไม่เป็นไรเฮียเอากี่บาทอ่ะไม่เป็นไรผม
ขอแปดแล้วกันนะคะ
โอ้ไม่เอา มันคนละปีอ่ะ 70,000แล้วกัน แต่ผมจำได้ว่า15หัวนะผมก็จำไม่
20
20ใช่ไหมอ่ะ20ผมเชื่อพี่
งั้ น
ผม
ขออีก5,000แล้วกันก็จบเลยนะ75,000แล้วกัน
อ่ะ75,000หยิบตังค์ให้ เดี๋ยวต้องกลับไปดูคลิปก่อนจำไม่ได้จริง
ตอน ผมดูใน TikTok
20ใช่ไหม เพราะว่าซื้อไปก็ขายไม่ได้เพราะว่า
ผู้หญิง
คือตอนเนี้ยโสมพวกเนี้ยวันหนึ่ง
ก็มาขาย แต่ไม่เห็นนั่นนะ
เอาไม่เก็บไปกินหรอ
เนี่ย
ขอโอนได้ไหมครับขอ
กินไม่ได้หรอกเอาโอนได้ครับ
โอนได้ครับ
ไม่เก็บไว้กินแน่นอนเพราะว่า ผมมีแบบที่อย่างเงี้ยผมมีเยอะมาก
ดูแล้วบ้าน
เพราะว่าถ้าเปิดเมื่อไหร่นะ
ไหนแล้วในคลิปบ้านเต็มเลยเรียง
ศูนย์เลยนะ พวกนี้ถ้าแกะเมื่อไหร่ศูนย์เลย
โอ้แต่ไม่ครบเลย
ห้าม
เนี่ยบอกว่าไกลมากเลยอย่ามาอะไรนี่ก็บอกจะมาขายที่นี่
อะไรครับ
ไกลไม่ไกลหรอกได้ตังค์70,000 70,000เท่าไหร่60,000หรือ70,000เนี่ย75,000งงแล้วเนี่ย
ก่อนครับ
จ่ายตังค์ยงๆซื้อมาก็ขายไม่ได้นะครับตอนนี้ราคาแต่ถ้าเป็น10หัวขายได้
20
พอเป็น10หัวแล้ว1970ขายได้แต่พอมันไม่ใช่ปี1970เนี่ยซื้อไปก็บางทีเขามาไกลผมก็ช่วยซื้ออย่างนั้นแหละถ้าไม่ใช่ปี1970น่ะ แทบไม่มีคนซื้อเลย
ครับผมเนี่ยขอบคุณเลย
ต้องเล่น 1970
ผมติดตามอยู่
เพราะถือว่าเป็นรุ่นแรกของไอ้โสมเนี่ย
ดู คลิปอยู่แล้วผม เห็น
เพราะนี่หลังจากนั้นตั้ง19ปีไอ้กระป๋องนี้แล้วหรือ19อะไรวะ84หรือไงอะไร
20
1984อะไรเงี้ยมันต่างมันเป็นสร้างมันทำทุกปีอ่ะ
73คืออะไร7
แต่ที่10มันคือจำนวนหัวที่ใหญ่ตัวใหญ่มันถึงแพง
ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ แล้ว375ว่ะ
อย่าโอนผิดนะอย่าโอนผิดนะโอนผิดแล้วตัวใครตัวมันเลยนะโอนไปแล้วคือโอนนะ
กันตัวเนี้ย373
ไม่เฮียต้องเอาเลขให้ถูกนะโอนผิดไปบัญชีที่ เอาบัญชีที่จำได้ง่ายๆดีกว่า
แล้วป้าจำเลขบัญชีไม่ได้เหรอ
อย่านะเดี๋ยวโอนไปแล้วนี่ไม่เอาคืนไม่ได้ตัวใครตัวมันนะ
เดี๋ยวผมถามลูกสาวแล้วกัน
ถามก่อนใจเย็นๆเวลาโอนไปแล้ว คือจริงๆเนี่ยผมมาซื้อทุกวันซื้อจนผมมาจำไม่ได้หรอก แล้วยิ่งซื้อแล้วขายไม่ได้ยิ่งจำไม่ได้ใหญ่เลยฮะถ้าซื้อแล้วขายได้จะพอจำได้อันนี้ถามเขาสอง เพราะว่าบางทีอ่ะผมอ่ะจะซื้อจาก1970เพราะ1970เนี่ยซื้อแล้วขายได้ไม่ใช่รุ่นไม่ใช่1970คือขายไม่ได้คือผมซื้อเพราะว่าผมเห็นว่าบางทีคนมาแล้วเขามีเดี๋ยวเผื่อเขามีกระเพาะปลาก็ซื้อไป เบน ตอนนี้ที่บ้านมีน่าจะ ถึง100กระป๋องวะ70 60 80ตั้งแต่ซื้อกระเพาะปลานะเคยขายได้แค่กระป๋องเดียว1970ล่าสุดซื้อ20หัววะ เหรอ ใช่ป่ะ20หัวนะโอเค
ไม่อย่า
เอาไปวางเมื่อวานใช่ไหม
โอนผิดนะขอดู
ไม่แล้วซื้อที่บ้านอ๋อซื้อที่บ้าน15หัว ที่มันมาขายที่บ้านอ่ะ ถึงว่าจำผิด
20
เมื่อวานเนี่ยที่มาขาย15เมื่อวานซื้อเนี่ยที่มาขาย15หัวจำผิดใช่ใช่ซื้อเจ้ ใช่ละเฮียใช่ละเจ้20หัวผมซื้อที่บ้าน15หัว2กระป๋อง <laughs> เลยจำผิดจำถูก
แล้วก็เบอร์ ธนาคาร
แต่คลิปนี้มันเป็นไวรัลจริงๆนะ ไอ้ซื้อโสมเนี่ย
ก็ได้แล้วป้าจำได้ป่ะ
เปิดดูเด็กเปิดดูก็มี
โสมนี่คนส่งมาวันหนึ่งประมาณ30กระป๋อง40กระป๋อง